เลยนะครับอ่า
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเมนแรกกันด้วยนะจ๊ะ yeah.
เราก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักบางปะกงเคนียงกึบกึบซีบายเหอทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง KTC นะครับอยู่กับผม KTC คนหล่อคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการเล่นกิจกรรมใหม่นะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมอ่า Free Fire World Championship นะครับผมนะทำไมมันเชิญมาเยอะจังวะ ก็เป็นกิจกรรม Free Fire World Championship นะครับผมนะก็สำหรับ สายฟรีนะครับสำหรับสายฟรีเลยนะครับ ก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าเล่นง่าย ๆนะครับผมนะก็นี่ครับเป็นกิจกรรมนี้เลยนะ ก็เป็นบิงโกนะครับผมนะบิงโกนะครับ เห็นน้องๆหลายคนนะครับ ถามเข้ามาว่าพี่ครับสอนเล่นกิจกรรมใหม่หน่อยสิครับ มันเล่นยังไงหรอผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็กิจกรรมมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับผมนะก็
ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตดูตรงช่องสีคำว่า login นะครับนะมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับ หรือว่าสีเทานั่นแหละนะครับผมนะก็เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าทำภารกิจเสร็จนะช่องภารกิจของเรานะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหรือสีเทานะครับผมนะนี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมคำว่า login ของผมนะ
ผมจะมาสอนวิธีการเล่นกิจกรรมพวกนี้นะครับผมนะก็ง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนๆนะฮะเล่นบิงโกนะครับก็คือเพื่อนๆน่าจะเคยเล่นบิงโกกันอยู่ใช่ไหมก็คือบิงโกก็คือทำให้แถวไหนแถวหนึ่งนะครับมันแบบเชื่อมต่อกันนะครับ ไม่ใช่แบบเอาง่ายๆเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็คือเพื่อนๆเล่นยังไงก็ได้ให้มันเป็นบิงโก ก็คือมันมีอยู่สามแถวใช่ไหมครับเพื่อนๆจะเล่นให้มันแบบสังเกตดูตรงเมาส์นะก็คือให้มันเป็นแบบให้มันเป็นบิงโกสามแถวแบบแถวแนวนอนก็ได้นะครับบิงโกสามแถวนอน
แต่ว่านะครับผมนะสามแถวแนวเฉียงไม่สามารถทำได้นะครับนะ
แล้วก็แบบแนวตั้งก็ได้นะครับ แบบแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับนะ ก็พอสมมุติว่าเราได้บิงโกแล้วใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราบิงโกสามแถวอะไรอย่างนี้นะครับสามแถวนี้ปุ๊บนะครับ พอเราบิงโกสามแถวนี้นะครับ เราจะได้อ่าเป็นเหรียญ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี สองพันสิบเก้า ก็คือเหรียญ Free Fire World Cup สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับนะ ก็เมื่อเราได้แหวน Free Fire World Cup แล้วนะครับนะ เราจะได้ ห้าสิบ Free Fire World Cup นะครับผมนะ ผมขอเรียกว่า Free Fire World Cup แล้วกันนะ เพราะว่า เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี มันมันพูดยากเกินไปนะก็เป็น Free Fire World Cup นะครับเราจะได้มาห้าสิบเหรียญ นะครับผมนะห้าสิบเหรียญต่อหนึ่งบิงโกนะครับสรุปเลยนะครับก็คือหนึ่งวันเราสามารถเล่นได้ทั้งหมดประมาณหนึ่ง หนึ่งวันนะครับเราจะเล่นได้ทั้งหมดหกบิงโกก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือเราจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยก็คือหนึ่งวันนะครับเราจะได้อ่าเหรียญ Free Fire World Cup ทั้งหมดสามร้อยเหรียญนะครับผมนะก็คือ เราถ้าเกิดเราทำภารกิจทั้งหมดครบนะครับผมนะเราจะได้ทั้งหมดสามร้อยเหรียญก็คือสามร้อย Free Fire World Cup นั่นเองนะครับผมนะก็ ส่วนกิจกรรมเสื้อพวกนี้นะครับผมนะก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับนะกิจกรรมเสื้อพวกนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับหลังคือวันนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะครับเสื้อพวกนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆนะครับมาทำกิจกรรมบิงโกพวกนี้รอไปก่อนนะครับผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะปลดล็อกแล้วนะครับก็คือ สรุปกันง่ายๆสั้นๆนะครับผมนะไอเหรียญนี้นะครับสามารถหาได้จากการทำกิจกรรมของบิงโกพวกนี้นะครับก็คือ เมื่อเราอยากทำอันไหนนะครับเราเพียงแค่ไปจิ้มตรงกิจกรรมพวกนั้นนะครับ เอ่อมันก็จะบอกนะครับว่าเราให้ให้เราทำอะไรบ้างนะครับแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะไม่เหมือนกันต่างกันไปนะครับนะก็ อันนี้ของผมก็จะเป็นเอ่อ
ก็คือสมมุติว่าผมอยากจะเล่นภารกิจแถวบนใช่ไหมก็จะเป็นอ่า login ที่ผมทำสำเร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ภารกิจต่อไปก็คือปลุกผีเฮี้ยนนะฮะก็คือเล่นในโหมดอ่าซอมบี้ข้างหรือว่าโหมดอ่าผีนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ไปนั่งบนบัลลังก์ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี นะครับก็คือบัลลังก์ Free Fire World Cup นั่นแหละนะครับ
ก็เมื่อเราเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มากดตรงรูปป้ายภารกิจนะครับจากนั้นเราก็จะได้เป็นอ่าเหรียญอ่ากุญแจ เอฟ เอฟ นะครับผมนะก็คือกุญแจ Free Fire นั่นแหละนะครับนะเห็นไหมใช้กุญแจเพื่อผ่านภารกิจในทันทีนะครับก็คือ กุญแจนะครับผมนะก็เอาไว้ผ่านภารกิจนะครับนะอันไหนที่เราไม่สามารถทำได้นะครับนะเอาไว้กดผ่านภารกิจเห็นไหมใช้กุญแจเพื่อผ่านภารกิจทันทีนะครับถ้าเกิดเรามีกุญแจเยอะนะครับเราก็สามารถกดผ่านภารกิจไปเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ากุญแจน่าจะซื้อในร้านค้าหรือเปล่านะครับเอ่อใช่ไหม กุญแจมีในร้านค้าหรือเปล่าพวกกุญแจกุญแจอ๋อกุญแจไม่มีนะ
ก็ส่วนกุญแจนะครับผมนะเมื่อเราใช้กุญแจไปแล้วนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากผ่านภารกิจอีกรอบหนึ่งนะครับให้เรากดคำว่าผ่านภารกิจไปเลยนะครับนะมันจะให้เราเสียประมาณสิบเพชรนะครับสำหรับการใช้กุญแจหนึ่งอันนะ
เหรียญ Free Fire World Cup เอาทำอะไรได้นะครับเหรียญ Free Fire World Cup สามารถเอามาแลกพวกนี้ได้ครับ นี่ครับ สามารถเอามาแลกอ่าเป็นกล่องไม่ใช่กล่องเดอ่าเนี่ยเป็นกล่อง Free Fire World Cup นะครับผมนะก็เป็นกล่องชุดไอตัวนี้แหละนะครับนะชุดผู้หญิงชุดนี้นะครับนะเอาไว้เปิดสุ่มชุดผู้หญิงนะฮะแล้วก็เมื่อเนี่ยครับกิจกรรมนี้ก็ สามพันห้าร้อย Free Fire World Cup ก็เอามาแลกนี่ครับเป็น skin ปืนถาวรนะครับ skin ปืนสีทองถาวรเลยนะฮะแล้วก็ นี่ครับพวกพวกนี้ก็เหมือนกันนะพวกกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับก็สามารถเอามาแลกได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักภารกิจหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาเป็นติด top ยี่สิบแล้วกันนะ <laughs> ง่ายๆจะได้ง่ายๆโอเค ผมนะก็หลังจากที่เราไปเล่นเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ เล่นครบ top ยี่สิบแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้เราผมบอกว่าผมจะทำ top ยี่สิบเนาะเล่นให้ติด top ยี่สิบนะครับนะเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่า top ยี่สิบแล้วนะครับเราจะได้อะไรนะครับนะแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดคำว่าบิงโกนี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นคำว่าเล่นเดี่ยว top ยี่สิบนะครับก็สำเร็จแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะก็เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเล่นครบแบบนี้แล้วนะครับให้เรามาเล่นอันนี้นะครับลุยต่อเนื่องห้าเกมจากนั้นมันก็จะเป็นการบิงโกครับแล้วเราก็สามารถได้รับเป็นเหรียญ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี หรือว่าเหรียญ Free Fire World Cup นั่นเองนะครับนะก็โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะถ้าเพื่อนๆสงสัยอันไหนอีกนะฮะก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาถามผมได้นะฮะนะส่วนวิธีการเล่นสรุปวิธีเล่นง่ายๆเลยนะครับหนึ่งคือทำตามภารกิจพวกนี้นะครับนะกุญแจสามารถทำอะไรได้นะครับนะกุญแจสามารถเอาไว้ผ่านภารกิจนะครับนะภารกิจไหนที่เราไม่อยากทำเราก็กดผ่านไปได้เลยนะครับเมื่อกดผ่านภารกิจไปแล้วนะครับหน้าตาภารกิจที่เรากดผ่านไปก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับจะเป็นขีดจะเป็นกรอบสีฟ้าช่องสีฟ้าแบบนี้นะครับนะแล้วก็ต้องรออีกสี่วันถึงจะสามารถทำภารกิจใหม่ได้นะครับผมนะก็คือเราเล่นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องรอให้มันครบสี่วันหรือไม่ก็ ผมคิดว่านะครับน่าจะเล่นให้บิงโกทั้งหมดเลยหรือเปล่าหน้ามันถึงจะเปลี่ยนนะครับแต่ก็คงไม่น่าจะใช่หรอกนะครับก็โอเคนะครับเหรียญก็ขอสรุปเลยง่ายๆนะครับผมนะเหรียญ Free Fire World Cup ทำอะไรได้นะครับเหรียญ Free Fire World Cup สามารถมาแลกของในช่องแลกเปลี่ยนนะครับนะแล้วก็สามารถแลก skin ปืนถาวรนะฮะเป็น FAMAS ถาวรนะฮะ ส่วนวิธีการหาเหรียญ Free Fire World Cup นะครับผมนะสามารถหาได้จากการทำภารกิจพวกนี้ให้ครบบิงโกนะครับหรือว่า ทำให้ครบแถวนะครับทำให้ทำให้มันช่องสีฟ้าพวกนี้ครับให้มันเป็นแถวเดียวกันนะครับก็คือทำให้ครบแถวหรือเป็นแนวเดียวกันเพื่อปลดล็อกของรางวัลนั่นเองนะครับก็สรุปเลยง่ายๆก็คือทำให้มันเป็นแถวเรียงกันเฉยๆนะครับนะห้ามแบบเว้นวรรคแถวอะไรแบบนี้นะครับห้ามเว้นวรรคแถวเหมือนผมนะครับก็คือแบบเนี่ยมันเป็นแถวแบบนี้ใช่ปะดูตรงเมาส์นะก็คือมันเป็นแถวแบบนี้สีฟ้าตรงนึงสีฟ้าตรงนี้ตรงนึงมันไม่ได้นะครับนะก็คือต้องเล่นให้มันเป็นแถวเดียวกันนะครับผมนะก็คือจริงๆผมจะกดผ่านก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมกดผ่านให้ดูเลยแล้วกันนะครับนะโอเคกดผ่านไป นะครับก็กดเข้าไปประมาณนี้นะครับ อ่ะ รอสักครู่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะก็กดผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะก็ เมื่อเรากดผ่านแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะ อืมน่าจะได้รับอีกทีหนึ่งตอนหน้าบิงโกเสร็จหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราได้แล้ว อ๋อยังไม่ได้หรออ้าว เดี๋ยวนะคุณผู้ชม อ๋อก็คือนี่ไงภารกิจก็คือทำให้เป็นแถวหรือแนว แถวหรือแนวโอ้เวรกรรมแล้วคุณผู้ชม คือผมไม่สามารถทำให้มันเป็นแนวแบบนี้ได้ครับคือแนวเฉียงไม่สามารถทำได้นะ เวรกรรมแล้ว โอ้โห เสียดายเลยอ่ะ ก็คือเอาง่ายๆนะครับขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าแนวเฉียงไม่สามเอ้ยแนวเฉียงมันทำไม่ได้ว่ะ เวรกรรมนะครับก็คือแนวเฉียงมันทำไม่ได้ครับ คือแนวเฉียงมันทำไม่ได้ครับทุกคนก็เอาง่ายๆเลยนะครับก็คือ อือหืออือหือก็คือต้องให้มันเล่นเล่นให้มันเป็นแถวแนวนอนหรือแนวตั้งเท่านั้นนะครับแนวเฉียงไม่สามารถทำได้ นะครับโอ้โหผมพลาดเลยอ่ะคุณผู้ชมผมทำแนวเฉียงนะครับ เวรกรรมแล้วโอ้ โอเคนะครับก็สรุปเลยนะครับว่าก็คือเนี่ยครับรายละเอียดเขาก็บอกไว้อยู่นะก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็กดเข้ามาอ่านรายละเอียดได้นะครับตรงนี้นะครับก็คือทำภารกิจให้สำเร็จแล้วไปเล่นบิงโกนะครับทำให้ครบแนว ทำให้ครบแถวหรือแนวเพื่อปลดล็อกรางวัลนะครับแนวก็คือแนวนอนนะครับผมนะแนวนอนแล้วก็ แถวแถวแนวนอนแนวตั้งประมาณนี้นะครับแนวตั้งแนวนอนนะครับผมนะ ก็ แค่นี้แหละครับก็จะสามารถได้รับเหรียญ เอฟ เอฟ แล้วนะครับหรือจะใช้ diamond เพื่อสำเร็จภารกิจหากไม่มีกุญแจแล้วเดี๋ยวนะ ใช้สิบ diamond เอ้ยเดี๋ยวผมลองกดผ่านไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดผ่านดูนะใช้ไปเลยแล้วก็ใช้ไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้ครับผมนะคุณผู้ชม ก็สามารถได้รับเหรียญ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับก็คือเหรียญ Free Fire World Cup นั่นเองนะครับอ๋อ เฮ้ย มันมีนี่ด้วยคุณผู้ชมคือเจ๋งอะนะครับเจ๋ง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 นะครับก็คือไม่จำเป็นต้องไปเล่นก็ได้นะครับผมนะนี่ประมาณนี้นะครับผมนะผมก็ได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะครับห้าสิบเหรียญนะ ก็ ถามว่าแลกอะไรได้ไหมแลกไม่ได้ครับนะสายฟรีก็สามารถทำได้นะครับผมนะสายสายสายเติมก็ทำได้นะครับผมนะแต่ว่าสายเติมนี่จะไวกว่านะครับ เฮ้ยแต่มันใช้สิบ diamond หมดเลยอ่ะก็คือ หนึ่งวันนะครับสามารถทำได้ประมาณนี้นะครับผมนะก็เพื่อนๆคนไหนสงสัยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมนะสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตและก็เมนแรกกันด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ